พอพูดถึงใบเหลียงครับ ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงแต่เมนูใบเหลียงผัดไข่ใช่ไหมฮะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมมีอีกหนึ่งเมนูที่จะแนะนำครับ ชื่อว่าใบเหลียงต้มกะทิ เรียกว่ากินแล้วลืมเมนูใบเหลียงผัดไข่ไปได้เลยครับ ขั้นแรกครับ เอากะทิตั้งไฟครับ ก็กะทิกระป๋องเนี่ยแหละครับง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องเยอะครับ แล้วก็เติมเกลือนิดหน่อย พอเริ่มร้อนนะครับ ใส่กะปิลงไปคนให้ละลายครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ค่อยๆใส่นะครับจากนั้นก็เติมกุ้งแห้ง ใครมีกุ้งสดใส่กุ้งสดได้ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะครับ ช่วงนี้เราชิมรสครับ ชอบหวานก็ใส่น้ำตาล ถ้าเค็มน้อยไปก็ใส่เกลือเติมกะปิไปได้อะไรอย่างนี้ครับ พอมันเดือดนะครับ ปรุงรสได้ที่ก็ใส่ใบเหลียงที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงไปแล้วก็กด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 ให้มันแบบให้มันสลดนะครับ พอใบเหลียงสลดแล้วก็ตัก ลงหม้อไม่ใช่สิ ลงจานได้เลยนะครับ ความ เอ่อด้วยความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกะปิกับหอมแดงครับ พอมันเจอกันนี่มันมีความอูมามิอยู่แล้ว ผมว่าใครได้ลองกินนะ ลืมใบเหลียงผัดไข่แน่นอนครับ ผมแนะนำเลยครับ เมนูนี้ผม confirm ครับ